สวัสดีครับ TAXI STORY
คลิปนี้ผมจะนำเสนอวิธีการเปลี่ยนหัวฉีด Toyota Altis รุ่นปี สองพันสิบสี่ ลักษณะอาการเสียมีดังนี้ รถสตาร์ทติดยากกว่าปกติ พอเครื่องสตาร์ทติดรถมีอาการสั่น ควันดำ ควันเหม็น ในขณะที่เข้าเกียร์ออกตัว รถมีอาการสั่นสะดุด วิ่งไม่ออก แต่พอออกตัวได้ก็สามารถวิ่งได้ปกติ เมื่อสลับไปใช้งานระบบแก๊ส รถไม่มีอาการสั่นสะดุดออกตัวได้ดี ขณะขับด้วยความเร็วสูง เครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่น ขับใช้งานได้ปกติ แต่พอจอดทิ้งไว้นานๆ อาการสตาร์ทติดยาก ลากยาว สั่นสะดุด วิ่งไม่ออก ก็กลับมาเหมือนเดิม มาเริ่มทำการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่กันเลยครับ ขันน็อตยึดชุดสายไฟปลั๊กหัวฉีดออก ด้วยบล็อกเบอร์สิบ ถอดท่ออากาศออก ถอดปลั๊กไฟหัวฉีดน้ำมันออก ถอดปลั๊กไฟหัวฉีดแก๊สออก ยกชุดสายไฟหัวฉีดออก ปิดวาล์วแก๊สและขยับชุดหัวฉีดแก๊สออก เพราะท่อติดรางหัวฉีดน้ำมัน ขันน็อตยึดรางหัวฉีดน้ำมันออก ด้วยบล็อกเบอร์สิบสอง พอคลายน็อตยึดรางหัวฉีดออก น้ำมันที่ค้างอยู่ในรางหัวฉีดจะพุ่งออกมาปกติ ค่อยๆ ยกรางหัวฉีดน้ำมันขึ้น จากนั้นกดหัวฉีดลงล่าง ให้หลุดออกจากรางหัวฉีด เตรียมหัวฉีดอันใหม่สำหรับเปลี่ยนแทน เปรียบเทียบหัวฉีดใหม่กับหัวฉีดแท้ติดรถ ตรงรุ่นขนาดเหมือนกัน ใกล้เคียงของแท้ติดรถมา มีหัวฉีด ยางรอง โอริง มาครบ จากนั้นนำหัวฉีดอันใหม่มาใส่แทน หย่อนปลายหัวฉีดลงในรูท่อไอดี จากนั้นกดหัวฉีดขึ้นให้ตรงรูรางหัวฉีด โอริงตรงปลายจะอัดแน่นเข้ากับรูรางหัวฉีดพอดี ใส่ให้ครบทั้งสี่หัว ตรวจเช็คความแน่นสนิทของหัวฉีดทั้งสี่หัว ใส่หัวฉีดให้ตรงรูท่อไอดี ใส่น็อตยึด ขันน็อตยึดให้แน่นพอตึงมือ ประกอบชุดหัวฉีดแก๊สกลับเข้าที่เดิม ใส่ชุดไฟหัวฉีดกลับเข้าที่เดิม ทดสอบเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ บิดกุญแจสตาร์ทจนน้ำมันดันขึ้นมาเต็มรางหัวฉีด พอน้ำมันดันขึ้นมาเต็มรางหัวฉีด เครื่องยนต์ก็สามารถสตาร์ทติดได้ตามปกติ ตรวจเช็คหารอยรั่วรอยซึมของน้ำมัน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ